สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง
อื
อ่า
ม
ไปรับเด็กๆมาจากโรงเรียน ก็พากันออกมาดูสวนนะคะ อันนี้มันเป็นลูก ตอนซื้อเขาบอกเป็นจำปาดะ แต่ตอนกินไม่รู้มันจะเป็นบักหมี่บ่
มี
มันโดกเกินบ่แม่นบักหมี่ธรรมดาหรอวะ
มันมี
นี
ไหว
นี่
่
บ่แม่นหน่วยจำปาดะบ่แม่นจั่งซี้
อันนี้ใหญ่กว่า
แม่นบ่คิดว่าเป็น
หน่วยจำปาดะมัน
นี่ใหญ่กว่า
มันบ่แม่นจั่งซี้
หน่วยอันนี้ใหญ่กว่า
มันบักหมี่คักๆเลย ตั๋วขายกันตัวนี้ เอาหาเทื่อมันเป็นบักหมี่แซ่บลองมึงก่อน
เดี๋ยวลองลองลอง
เขาบอกว่าเป็นต้นจำปาดะนะคะ ที่ซื้อๆกันมา น้องน้องระวังตะปูลูก
ลงมาเร็ว มาเอาอีกแล้ว
โอ้ยบักเขียบกำลังแตกอันนี้นี่ ถ้าแม่นฉีดยาตอนนี้พอดีเลยนี่
พอดี
เนี่ยถ้าแม่นฉีดยาตอนนี้พอดีเลยนี่
โอ้
โอ้ สูงเนาะ มันต้องตัดต่ำกว่านี้
บรรยากาศเราเปลี่ยนไป
สวัสดีครับ นักเรียน
ครับสวัสดี
นักเรียนสอบเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ
นักนักเรียนสอบเป็นไงบ้างครับวันนี้
อืม
สอบได้ไหม หรือได้สอบลูก
อืม ได้ครับ
เออ ได้สอบ อ่ะ อ่ะ โอเค
ไม่รู้
สอบได้หันมาให้หาแม่ดิ สอบได้หรือได้สอบ
ตอบได้
เออ สอบได้ โอเค ตอบถูกใจ เดี๋ยวมีรางวัล ถ้าว่าได้สอบแล้ว โอ้ ถือค้อน
โอ้ผมว่าไงที่รถตัวนี้
โอ้หมกม่วงดกแท้
นี่นี่
ฮะ
แบบนี้หนูกินเลยนะ
นี่หน่วยมัน
พูดน่ะหมกม่วง
แม่
พี่น้องคะโอ้เป็นตาแซ่บแท้เอาไปจำพริกเกลือนี่เพียง
เคยเคยเห็น แม่
อ๋อ
ไม่ แม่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 
บ่
ไม่ไม่ไม่ต้องจำพริกเกลือ เจาะนี่นี่
โอ้ยม่วงดกคัก
ปาดหัวมันออกแล้วก็เจาะรูด้านในแล้วก็ใส่ผงชูรสด้านใน
นี่ โอ้ย ไปใส่ผงชูรสยังไงลูก
กิน เปียก
โอ้ย บักม่วง
กินแล้วก็เปียก
โอ้ เอาไปจำจากหน่วยมาเนี่ย มันมันสมแห้งปะโทบ่นี่
ปั๊บปั๊บปั๊บ เจ็บ
อ่ะ เดี๋ยวค่อยกิน กินสมดีเถอะเด้ค่ะพี่น้องอ่ะไปดูต้นยางก่อน
อยากละ
หมดมากเห็นมองมองเจาะมัน ขอร้องครับ
นั่นไงต้นมอนหนูสุกยังอ่ะ มีลูกไหม
ดูดิ
โอ้ย พี่น้องค่ะ ไปเนิ่นนานกาเล
มันคน
โอ้ย ผุ่นกิ่งมันแตกบักหลาย จะได้มายางหักกิ่งมันออก
แม่
มันหลัง
แม่ครับมันเกิดหน่วยแล้ว
มัน ครับโอเค นี่ค่ะ
ต้นนั้นล่ะ
ถ้ามัน งอกแบบเนี้ย ถ้าเราปกติอะ ถ้าอยู่จะต้องมาหักบ่อยๆนะคะ มา มาทำแบบนี้ออก เพราะว่ามันจะทำให้ ลดการเจริญเติบโต ต้นมันจะช้า มันเลี้ยงหลายกิ่งนะคะ เราจะต้องหักออก แต่ว่าอันเนี้ย หนูอ่ะ ไม่มี ไม่ได้อยู่ เอาง่ายๆ ไม่ได้อยู่ มันก็เลยกลายเป็นแบบเนี้ย ก็ตามสภาพเลยค่ะ ต้นสูงก็สูง ต้นใหญ่ก็ใหญ่ ต้นยาวก็ยาว ต้นไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้น ต้นตายก็ตาย นู่น
ข้างล่างน่ะบ่ขึ้นเนาะ
เต็มเลย พ่อมึงเอ้ย จะได้มาเอาอัน
บอกนี่
นั้นออก
แล้วอันนี้อ่ะ
ไหนลูก
จำเป็นเอาออก
มามามา มารองเท้าเพื่อน มา มานี่ มานี่ โอ้ย ผู้เบาไง ค่ะ แปลงนี้ก็
ทำใหญ่แล้วไง
เดี๋ยว ค่อยจะไป ต้นสูงก็สูง แต่ฝั่งนู้นนี่ไม่ได้เลยค่ะ ฝั่งนู้นตาย
แตงโมมันเหลืออยู่
ทำยางไม่ได้นะคะ นี่คือการทำยางไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ดูแลเขา ปกติถ้าเราอยู่ดูแล มันก็จะ
แม่ครับ มันเหลือแตงโมอยู่ดิ
สูงเท่ากันนะคะแต่อันนี้เราไม่ได้อยู่ดูแลเขา
มันเหลือแตงโม
มันก็กลายเป็นต้น
แม่
ต้นโตก็โตนะคะ นี่ สูงท่วมหัวหนูก็สูง
รู้กดตัวหนู
นี่นะคะ พ่อทำไมใบมันหงิกอย่างเงี้ยพ่อ นี่ อันนี้เราต้องเอากรรไกรมาหนีบ
หืม
ถ้าใหญ่ๆอย่างนี้หักไม่ได้นะคะ ต้องใช้กรรไกรตัดกิ่งหนีบ
แม่สูงกว่าตัวหนูอ่ะ
เอาพ่อ ยอดมันงอหมดเลย ใช่ไหม
แม่
ยอดงอหมดเลยเป็นอะไร
เป็นโรค
เป็นโรคเหรอ นี่นะคะ อัน มันเปื้อนรองเท้าพรุ่งนี้จะไปสอบอยู่ลูกออกมา
จำได้แล้วตรงนี้ไงที่พ่อจิตปลูก
ครับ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 จำได้ แม่ก็จำหนูได้เหมือนกัน นี่นะคะ นี่นี่ ถ้ามันขึ้นแบบนี้เราต้องหักกิ่งมันออก
ตรงนี้อ่ะ
แต่ว่ามันต้องเอามีดมาตัด เพราะว่าถ้าเราไม่เอามีดมาตัดมันก็จะเป็นแผลแบบเนี้ย
ทางนี้มันโอเคอยู่แต่ว่าทางนั้น
ทางนู้นไม่ได้
ทางนี้บ่ต้องใส่ปุ๋ยปล่อยเลย
ค่ะ
เอาไปหยาวบ่ใส่ปุ๋ยปล่อย
หนูอยู่ตรงนี้อ่ะ
อ่ะ ก็ให้ พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ เป็นกำลังใจให้เสี่ยตั้มเจนีด้วย เดี๋ยวจะพาไปชมอีกสวนหนึ่งนะคะ สวนนี้ก็พอคร่าวๆ เดี๋ยววันที่มาตัดกิ่งยาง เดี๋ยวจะถ่ายให้ได้รับชมอีกนะคะ เพราะว่าจะต้องได้มาตัดกิ่งยางออกกิ่งเล็กนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวพาไปชมอีกสวนหนึ่งนะคะ อ่า สวัสดีจ้า โอ้ย เย็นมากค่ะ เย็นเป็นตะนอนแท้นอ เย็นมากเลยจ้า เป็นไง เป็นไงครับเสี่ย มาดูอะไรเนี่ย เสี่ยมาทำอะไร มือเหนียว มันมีน้ำไหม
เนี่ยเราสลาม เนี่ย
เล่นสลาม นาน นาน ค่ะ ก็อีกหนึ่งป่า นะคะ อันนี้อีกหนึ่งป่า นู่นแหละ ยาวถึงนู่นแหละ ก็ปิดไว้ ไปกับหลวงตา ปิดไว้ ไม่ได้เปิดนะคะ ปิดยางไว้ ทาสีไว้ สีนี้จะช่วยสมานแผลหน้ายางนะคะ สมานแผลหน้ายางให้ แบบว่า ยาง มันไม่แตกหน้าไม่แตกหน้าสวยนะคะ เวลา เรามากรีดรอบหลังนี่ อันนี้คือกรีดไปแล้ว แต่ว่าก็หน้าสวยเนาะ นี่ นี่นะคะ ทายาไว้ ทายาไว้ ทุกต้น ค่ะ จ้า ค่ะ อันไหนมันกรีดสวยนะพ่อเนาะ มันเป็นแถวแบบ มันมันเป็นมันเนียนเลยนะพ่อ ดูอ่ะ มันเนียน ใช่ค่ะ ถ้าตัวไหน ถ้าตัวไหนไม่เข้าแกนมันจะหน้ามันจะเนียนกริบเลยนะพี่น้อง
เกือบแตกมั้ง
นี่ ถ้าไม่ ถ้า ถ้ากรีดแล้วหน้าไม่เนียนมันจะเป็นแบบนี้ นี่ นี่คือรอยมีดนะคะ นี่ รอยมีด รอยปากมีด รอยปากมีด นี่ ถ้ากรีดเนียนจะแบบนี้ ไม่มีรอยอะไรเลย เนี่ยค่ะ แล้วเรามากรีดซ้ำรอบใหม่ มันก็จะสวยได้หลายรอบ อ่ะ
ไปยังเดี๋ยวแหละ
ใบยางก็เขียวแล้ว ใบยางกรีดได้แล้ว ใบยางเขียวแล้ว อุ้ยใบยางใสเด็พ่อ ไม่มีอันนั้นเลยเด็จริงเหมือนตะลงพูดนะ ตะลงบอกว่า เอ่อ
ตัวเนี้ยมันมันไอ
ยางปีนี้อ่ะมันสวยนะคะ นี่ ใบยางเขียวมากเลยนะคะ
ใบมันหยอง
เขียวแล้วไม่มีปีแล้วอ่ะ ใบยางมันเป็นจุดๆนะคะ อยู่กับใบยาง อันนี้ใบยางไม่มีจุดเลย แล้วก็เขียวแล้ว ถ้า ถ้าใบยางแบบนี้แสดงว่าเรากรีดได้แล้ว เปิดกรีดได้แล้วนะคะ ใบยางมัน มันเต็มแล้ว เต็มใบ แต่ยังไม่ได้แก่จัดขนาดนั้นนะคะ อันนี้ยัง เอ่อ เตลิดใบมันมาอยู่ แต่ว่าถ้าแบบให้น้ำยางออกดีคือใบยางต้องเขียวเข้มแก่จัดเลยนะคะ ไปพ่อไปอีกป่าหนึ่งปะ มันจะข้ามก่อน ไปลูกปะ เข็มขัดน่ะใส่ดีๆหน่อย โอ้ย
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
มันชอบหลุดตลอด
เข็มขัด หนูก็ใส่ดีๆว่ะ
ขนาดหนูใส่แน่นๆมันยังหลุดอ่ะ
เออ มันเป็นยังไงมันถึงหลุดนี่ มันไม่ใช่ออกมาหมดแล้วบอกไอ้มวกนี่ โอ้ มา
ปีนี้มันน่าจะออกน้ำดีอยู่เพราะว่าได้บ่ได้บ่ได้กิน
ปีนี้น่าจะออกดีเนาะพ่อเนาะ แล้วเราก็แบบเต็มสารด้วย กว่าเราจะกลับมาจากหลวงตามันก็จะแบบใส่ปุ๋ยไว้เยอะด้วย สามสิบกระสอบ ใส่ปุ๋ยไว้เยอะด้วย ใส่ปุ๋ยเกินโควต้าเลยนะคะ สามสิบกว่า ปีนี้ใส่ปุ๋ยเยอะ แล้วก็ไม่ได้เปิดกรีดเลยนะคะ อ่ะ ไปไปไปพี่แอนไปอีกป่าหนึ่งเร็วๆเร็วๆมันจะค่ำ จะได้ไปดูป่าสายหกด้วยเร็วๆ อ่ะเร็วๆ ไปรับมาจากโรงเรียนวันนี้สอบนะคะ วันนี้สอบด้วย ถามว่าสอบ
มาเร็วมาเร็ว
สอบได้หรือได้สอบ เออ คิดอยู่นาน
แม่แม่เกิดปีอะไร
บอกสอบได้นะคะ
แม่
อ่า ปีเสือครับ ปีเสือ หนูเกิดปีแพะ
พี่ยอง
หนูเกิดปีแพะ พี่หยองเกิดปีเสือ
พ่อกระต่าย
พ่อกระต่าย โอเคครับ ไป ไปชมกันต่อจ้า
เดี๋ยวของยางลงไปพุ่นเด้ออ่าอย่าไปจอดแล้วก็ออก
ให้หนูไปไหนอ่ะให้หนู
ออกข้างไหนดี
ออกข้างล่างเลยก็ได้มั้ง ออกข้างล่างขูดไหม
ออกข้างล่างยากเดี๋ยวขึ้นมาขึ้น
เอาออกข้างบน
เดี๋ยวเขาลงไป
พ่อก็เอารถไปฝั่งนู้นสิ
บ่ได้จะไปกลับรถอยู่พุ่น
เอาก็ไปหนูก็ไปด้วยวะ
ทุกคนลงยางไปไป
เอาหนูก็ ขี้เกียจเดินเหมือนกัน แล้วไปจอดหนูไว้ตรงนั้นเลย
ปีนี้มันงามเลยอย่าง
มาหนูลงก่อนก็ได้
มามาลงด้วยลงด้วยลงด้วย
ยังเรา
นึกว่ารถเอาไปกินละ ไป ไปไป ป่านี้ก็จากนู่นนะคะ มุมนู่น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 มุมไกลๆนู่น ยาวนู่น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  ยาวนู่นข้างหลังนู่นขึ้นเขาไปครึ่งลูกนะคะ แล้วก็ลงนู่น เออ ขึ้นเขาไปครึ่งลูกตรงนู้นแล้วก็ลงไปนู่นนู่นนะคะนู่นนู่นนู่นเรามองตรงนี้มันเหมือนใกล้นะคะ ไม่ใกล้นะคะ เดินไปนี่ หลายแถวมากนะคะ ยางหนูเจ็ดสาม ยางหนูนะคะเจ็ดสาม ตามสกยนะคะ ยาว กว้างเจ็ดนะคะ ยาวสามเมตร
ไม่เห็น
เอาเขาตัดต้นไม้หรือเปล่ามันทำไมเป็นแปลน
ฮะ
เอาเขาเปิดกรีดใหม่เหรอเนี่ยป่าเนี้ยนะ หนูเห็นใช่ปะเปิดกรีดใช่ไหม
แม่น
โอ้ยางไหมพ่อ โอ้ยยางปีนี้ โอ้ยคือเหรอพี่น้องคะ ยางปีนี้ใบสวยมากเลย ยางยางน้ำยาง จะออกดีไม่ออกดีนะคะ เราดูที่ใบยาง ปีปีแล้วเนี่ย